เข้ามาแล้วครับ ใครหาอยู่ห้ามพลาดเลยครับ กับ Revo 2.4 รุ่น G นะครับปี 2018 นะฮะ เป็น 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะครับ เข้ามาใหม่ รถล้างแต่ภายนอกนะ แต่ว่าภายในยังไม่ได้ผ่านการปรับสภาพหรือว่าสปาใดๆนะได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับเรียบร้อยแล้วนะครับ ภายในคุมโทนสีดำแบบนี้ ได้จอ 7 นิ้วกล้องถอยมีให้นะครับ แอร์ออโต้ดิจิตอลเกียร์อัตโนมัติแบบ 6 สปีดพวงมาลัย multifunction นะครับรับประกันโครงสร้างเกรด A นะ ไม่ชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำตัดต่อมา มาพร้อม roll bar แบบนี้เลยนะครับ สวยๆ เท่ๆ หล่อๆ แบบนี้เลยนะฮะคันนี้ราคาเข้าถึงได้ง่ายขึ้น 519,000 ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 9,200 สนใจไปรับชมรายละเอียดในคลิปเต็มให้จบนะครับ สวัสดีครับ ผมบอยเพชรยนต์ครับ สวัสดีทุกคนนะครับผู้ติดตามทุกท่านนะครับผมที่สนใจรถกระบะมือสองนะ วันนี้ผมมีรถเข้าใหม่นะ เป็นตัว Toyota Hilux Revo 2.4 รุ่น G ปี 2018 เข้ามาใหม่เลยนะครับ เป็นตัว 4 ประตูยกสูง สีบรอนซ์เงินสีเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะครับ รถยังไม่ได้ผ่านการล้างน้ำหรือว่าเอาไปปรับสภาพทำสปาใดๆ สภาพแรกรับเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนะครับกระจังหน้าเป็นดำเงานะ ตัดด้วยโครเมียม ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ลูกแก้วใสๆแบบนี้เลยนะครับ มาพร้อมไฟ daytime แล้วก็ไฟเลี้ยว built-in อยู่ในโคมเดียวกันนะครับ โคมไฟสภาพสวยใสสมบูรณ์ มีในส่วนของไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟหน้าด้านซ้ายด้านขวานะ สภาพสวยใสสมบูรณ์ไม่มีรอยแตกรอยร้าวใดๆ ฝากระโปรงเหลี่ยมสันคมๆสวยๆ ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้ม รับประกันโครงสร้างเกรด A นะครับ รถไม่เคยผ่านการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำตัดต่อนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้ราคาเอื้อมถึงได้ง่ายขึ้นนะครับ เหลือเพียง 519,000 บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ก็ผ่อนเริ่มต้นนะครับ อยู่ที่ประมาณ 9,200 บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็จะได้รถ Revo แบบนี้ไปใช้งานนะครับผมนะครับ ตัวยางเนี่ยได้เป็นปี 2023 ด้วยนะครับ เพิ่งเปลี่ยนให้เมื่อปีที่ผ่านมานี่เองนะ สภาพดอกยางยังลึกๆเหลือๆ เอาไปใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยนะครับสำหรับซุ้มล้อเนี่ยเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมนะครับซีลเดิมนะครับน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับ ล้อแม็กเดิมโรงงานนะเป็นแม็กอัลลอยขอบ 17 นะครับผมนี่สภาพแม็กสวยๆเลยนะครับผมมีในส่วนของตัวชายบันไดนะเป็นสีดำแบบนี้นะครับอาจจะฝุ่นนิดนึงนะครับ แต่ว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ก็มีการล้างน้ำผิวพรรณเฉพาะด้านนอกอย่างเดียวนะครับผมได้กระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวปรับพับไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะครับ มือจับเป็นแบบโครเมียมนะครับผมมาเข้ามาดูรายละเอียดภายในกันนะครับผมสำหรับภายในเนี่ยจะตกแต่งด้วยโทนสีดำแบบนี้นะครับเบาะฝั่งคนขับเนี่ยสามารถปรับไฟฟ้าได้นะครับ สภาพเบาะสวยๆ ตึงๆ แน่นๆ เบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับ ได้ไปเอาไปใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยนะครับผมเนี่ยครับตะเข็บเดินด้ายต่างๆ ครบถ้วนสมบูรณ์นะทั้งเบาะผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารด้านหน้านะครับเนี่ยภายในกริบๆเลยนะครับ นี่ขนาดรถยังไม่ได้ผ่านการปรับสภาพหรือว่าเอาไปทำสปาใดๆเลยนะครับผมแผงประตูเนี่ยตกแต่งด้วยเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นสีดำตัดสีเทา สปอร์ตเม็ดอาร์ตเดิมโรงงานเรียงครบๆสวยๆนะซีลซิลิโคนเดิม ที่วางแขนนะครับเป็นวัสดุหนังบุนุ่มอย่างดีนะครับตะเข็บเดินด้ายต่างๆครบถ้วนไม่มีฉีกไม่มีขาด กระจกได้ระบบไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับนะครับมีปรับพับกระจกไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะครับผม ในส่วนของซอกด้านแก้มนะครับน็อตเดิมนะครับไม่มีแกะไม่มีขยับเม็ดอาร์ตกลมคมชัด นะฮะนี่ครับประตูเดิมไม่เคยแกะทำทรงทำสีใดๆเลยนะครับผม แป้นเบรกแป้นคันเร่งนะครับไม่มีรอยสนิมใดๆนะครับผม นี่ครับภายในกิ๊บๆแบบนี้เลยนะครับใครหารุ่น G อยู่ห้ามพลาดเลยนะครับผม พวงมาลัยหนังนะครับเป็นแบบ multifunction ตะเข็บเดินด้ายต่างๆครบถ้วนสมบูรณ์ขวามือปรับในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์นะส่วนซ้ายมือเนี่ยสามารถรับสายวางสายได้นะครับแล้วก็ปรับเครื่องเสียงได้นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปสตาร์ทเครื่องให้ได้ดูเลขไมล์ณปัจจุบันกันนิดนึงนะครับผม นะครับกราฟิกก็สวยงามประมาณนี้เลยนะครับผม สำหรับเลขไมล์ณปัจจุบันตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 100,000 โลเท่านั้นนะครับสำหรับรถปี 18 กับเลขไมล์แสนโลก็ถือว่าวิ่งไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ คอนโซลด้านหน้านะครับแดชบอร์ดด้านบนก็สีไม่ซีดไม่จางนะเจ้าของดูแลดีไม่ได้จอดตากแดด ได้จอขนาด 7 นิ้วนะครับมีกล้องถอยให้ด้วยนะครับ Air Auto นะครับเป็นแบบดิจิตอลแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ที่วางแก้ว 2 ใบ เกียร์อัตโนมัติเป็นแบบ 6 สปีดนะฮะ ปัดเข้าหาตัวบวกลบได้นะครับแล้วก็มาพร้อมกับ Eco แล้วก็ Power Mode ให้ได้ใช้งานนะครับผม นะครับสวยๆเลยภายในนะครับกิ๊บๆนี่ขนาดรถยังไม่ได้ผ่านการปรับสภาพหรือว่าเอาไปทำสปาใดๆเลยนะครับผม เพดานสะอาดสะอ้านนะครับไม่มีรอยสักยงสักยันต์ใดๆ นะโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับเกรด A แน่นอนคันนี้ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำตัดต่อ นะซอกประตูน็อตเดิมไม่มีรอยไข สติกเกอร์เดิมโรงงานนะครับแน่สนิทเรียบเนียนไม่มีรอยแกะเกาหัวน็อตคมคมกริบๆแบบนี้นะครับ น็อตประตูเดิมไม่เคยถูกไขไม่เคยถูกแกะนะครับ ใครสนใจคันนี้โทรมาได้นะครับ 0831318826 สามารถโทรได้แอดไลน์ได้นะครับยินดีให้คำปรึกษาเรื่องการออกรถการจัดไฟแนนซ์นะครับซื้อสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีนะครับ เบาะด้านหลังก็สภาพสมบูรณ์เช่นเดียวกันนะครับเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาด ได้ไปเอาไปใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยนะครับผมนะครับเป็นเบาะหนังด้วยดูแลรักษาง่าย นะสำหรับแถว2เนี่ยจะมีในส่วนของช่องแอร์ตรงนี้ให้ด้วยนะครับคนที่นั่งแถว2เนี่ยไม่ต้องห่วงแล้วนะครับว่าช่องแอร์ด้านหน้าจะมาไม่ถึงด้านหลังนะครับผม นะครับรถเดิมๆนะครับ สีเดิมนะครับไม่มีรอยเยิ้มของการทำสี ซอกประตูนะครับเม็ดอาร์ตกลมคมชัดมาร์คสีแต้มสีโรงงานอยู่ครบๆนะประตูเดิมไม่เคยแกะซ่อมทำสีใดๆ เม็ดอาร์ตตรงประตูอยู่ครบๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม ที่วางแขนนะครับประตูหลังขวาวัสดุหนังบุนุ่มสภาพสวยงามนะครับไม่มีช้ำ นะถือว่าเป็นรถกระบะที่น่าใช้นะประหยัดน้ำมันใช้งานในเมืองก็ค่อนข้างจะคล่องตัวแล้วก็เดินทางไกลก็ดีนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.4 ลิตรนะฮะอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันก็อยู่ที่ประมาณ 12-14 โลลิตรนะครับผม นี่ครับด้านท้ายเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ไม่มีรอยบุบใดๆนะครับผม ไฟเบรกสภาพสวยใสสมบูรณ์ไม่มีรอยแตกร้าวนะครับโลโก้ทุกตัวอักษรมาแบบครบๆมือจับด้านท้ายเป็นแบบโครเมียมมีไฟเบรกดวงที่3นะครับกล้องถอยมีให้เรียบร้อยนะครับ ไฟเบรกสภาพสวยสภาพใสไม่มีรอยแตกร้าวโลโก้อยู่ครบนะครับด้านหลังก็จะตกแต่งด้วย roll bar แบบนี้เลยนะครับผมนี่มีให้แบบนี้เลยใช้งานได้จริงนะครับผม นะครับท้ายเดิมๆไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้ม นะฮะสำหรับในส่วนของตัวแม็กไลเนอร์นะครับนี่นะครับแทบไม่ได้โดนบรรทุกหนักเลยนะครับ สภาพคือกริปมากๆนะครับผม นะครับสภาพกริปมากๆแทบไม่มีรอย จากการบรรทุกหนักแต่อย่างใดนะครับผม สันนิษฐานได้น่าจะส่วนใหญ่วิ่งกระบะเปล่านะสำหรับคันนี้นะฮะ นี่ครับ เป็นสีบรอนซ์สีเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะครับ เป็นตัวยกสูงนะครับ Prerunner นะครับจะมีสติกเกอร์ Prerunner แบบนี้อยู่ ผิวพรรณแถบนี้ก็สวยๆนะครับคมๆไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มไปแต่อย่างใดนะครับผม ประตูด้านหลังซ้ายนะแผงประตูเดิมสภาพสวยไม่มีช้ำนะฮะในส่วนของน็อตจุดน็อตต่างๆไม่มีรอยไขไม่มีรอยแกะ อาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบๆแบบนี้นะครับที่วางแขนวัสดุหนังบุนุ่มสภาพสวยตรงนี้ก็มีสกปรกไปบ้างนะครับเดี๋ยวสปาเพิ่มให้นะครับผม ซอกเดิมน็อตเดิมนะครับไม่มีแกะไม่มีขยับ แห้งๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ มาร์คสีแต้มสีโรงงานอยู่ครบๆประตูเดิมไม่เคยแกะซ่อมทำสีใดๆนะครับรับประกันนะคันนี้โครงสร้างเกรด A นะครับ หากซื้อไปแล้วตรวจพบเจอภายหลังนะว่ามีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำหรือว่าตัดต่อตัวถังเข้ามานะฮะยินดีรับซื้อคืน 100% เต็มเลยนะครับผม เนี่ยครับแผงประตูด้านหน้าซ้ายสภาพเดิมแบบนี้เลย เม็ดอาร์ตอยู่ครบเรียงตัวสวยๆแบบนี้ วัสดุหนังที่ใช้บุนุ่มสภาพสวยไม่มีช้ำ ตะเข็บเดินได้ต่างๆครบถ้วนสมบูรณ์ แก้มซ้ายนะครับน็อตไม่มีไขไม่มีแกะ นะครับซอกด้านในแห้งๆสวยๆมาร์คสีแต้มสีโรงงานอยู่ครบๆนะครับประตูเดิมไม่ซ่อมไม่ทำสีใดๆนะครับ ภายในก็สะอาดสะอ้านนะครับนี่ขนาดรถเข้าใหม่ยังไม่ได้ไปมีการปรับสภาพหรือว่าสปาใดๆเลยนะครับ ซอกเดิมน็อตเดิมไม่มีรอยขันไม่มีรอยแกะนะฮะแห้งๆสวยๆแบบนี้เลย นะครับหัวน็อตคมๆกริบๆนะครับไม่เคยชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำตัดต่อ นะฮะเลขไมล์แค่ 100,000 โลเท่านั้นนะครับผมก็ถือว่าใช้งานไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะใช้งานระดับกลางๆนะฮะสีเดิมโรงงานทั้งคันนะฮะเป็นสีบรอนซ์เงิน ตอนนี้ราคาก็อย่างที่บอกไปเข้าถึงง่ายขึ้นนะครับเหลือเพียง 519,000 ฟรีดาวน์จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 9,200 บาทเท่านั้นนะครับผม มาเดี๋ยวถัดมาพาเข้าไปดูในส่วนของรายละเอียดของห้องเครื่องกันบ้างนะครับ มาครับถัดมาเข้ามาดูในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องกันบ้างนะครับผม เครื่องยนต์ของเขานะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.4 ลิตรนะครับ150 แรงม้าเครื่องเดิมนะครับประเก็นยางน็อตต่างๆไม่เคยถูกไขไม่เคยถูกแกะ ห้องเครื่องสภาพกริบๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มออกมานะครับนี่แห้งๆสวยๆ นะตรงนี้ก็จะมีแผ่นเพจตัวรถแล้วก็แผ่นเพจมก.อยู่ตรงนี้เพจเดิมโรงงานเลยนะครับ ซอกด้านในนะครับน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะฮะแห้งๆสวยๆปั๊มเดิมโรงงาน ฝากระโปรงเดิมไม่เคยแกะทำสีนะครับ แผ่นกันความร้อนสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานเลยนะครับแล้วก็ตามรูระบายความร้อนของฝากระโปรงก็ยังคมๆสวยๆ สติกเกอร์เดิมนะครับแนบสนิทเรียบเนียนไม่มีรอยแกะเกาไม่มีรอยโดนสาดสีนะฮะฝากระโปรงเดิมก็จะมีในส่วนของปั๊มโตโยต้าอยู่ตรงนี้นะครับน็อตไม่มีรอยขันไม่มีรอยแกะแห้งๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม นะครับห้องเครื่องเดิมๆแบบนี้คานด้านหน้าตรงๆสวยๆไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะครับผม น็อตต่างๆไม่เคยถูกไขไม่เคยถูกแกะนะฮะก็จะมีปั๊มนะครับปั๊ม R ปั๊มเดิมโรงงานเป็นแบบนี้เลยนะครับ คานด้านหน้าตรงๆสวยๆไม่มีบิดไม่มีเบี้ยว ฝั่งนี้ก็จะมีในส่วนของปั๊ม L นะครับคมๆนะครับปั๊มเดิมโรงงาน นะครับคานเดิมทั้งหมดเลยนะครับผม รถไม่ได้มีการชนไม่ได้มีการพลิกคว่ำกับตลบมาแน่นอนนะฮะ ใครสนใจคันนี้นะครับกับเจ้าตัว Toyota Hilux Revo นะ 2.4 รุ่น G นะได้ตัวท็อปสุดปี 2018 เข้ามาแล้วนะครับเกียร์ออโต้เลขไมล์การใช้งานแค่ 100,000 กิโลเมตรเท่านั้น ราคาเอื้อมถึงได้นะ ตอนนี้เหลือเพียง 519,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นประมาณ 9,200 บาทเท่านั้น สนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปรถคันต่อๆไปนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ